โอเคครับผมมา สองควงครับ ไม่มีพลาดหรอกหัวครับเพราะว่าพี่เล่นในโหมดหมาป่าเดียวดายเอ๊ะแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่งครับพ่อหนุ่ม มาดิ ไอ้ไม่โดน ไอ้บอสวยกระโดดปัด เล็งดีๆโอ้โหเลยฟ้าว่ะ เข้าหัวหนึ่งเม็ดเป็นไง ก็มาดิครับผมไม่ตาย ไม่ ไม่ตายหรือไม่โดนไม่ตายหรือไม่โดนครับเต็มเต็มครับเต็มปะเหนียวเลยนี่ไอ้เหี้ยแม่ง มันลื่นแปลกๆว่ะทุกคนมา รีเมาส์ละเมื่อตะกี้มันเออไปนิดหน่อยครับแม่งรีเมาส์อะครับ อบีรีเมาส์นี่มันมันจะไม่มีทางชนะผมเลยนะมามาเลย ไหนล่ะไปแอบอยู่ตรงไหนล่ะแม่สาวน้อยเอ้ยเนี่ย นั่นน่ะ โอ้โหนี่แม่งแลกกันว่ะเอาว่ะเอาว่ะ กดสองเมตรครับไม่ดีนะครับกดสองเมตรอ่ะ กดสองเมตร โอ้ยไม่ตาย โอ้ โอ้ กูเลงไม่ดีเลยวันเนี้ยเอ้ยกาแล็กซี่เหรอวะได้ครับน้องชาย เรียกว่าตัวละครผู้หญิงเฮียผู้ชายนี่ว่ะโอ้ยเนาะเอาแท้แล้วเด้อมาดิ โอ้มึงเล่นปืนเฮียอะไรของมึงวะโอ้ยเลอะเทอะ เดี๋ยวมึงจะร้องกูว่าโปแน่ กะว่าจะมาโซโหดอะครับวันเนี้ยดูเอาทุกคน เม็ดเดียวล่วงล่วงครับไปคุยกับแล่มะม่วง <laughs> มีฝีมือแค่นี้หรอครับมี skill แค่นี้หรอครับฝีมือน้องอะครับได้แค่นี้หรอครับพี่มันโหดอะครับโทษทีละกัน ดูดูดูมันวิ่งมาโง่ๆมันน่าจะไม่มีรอบสองแล้ว แต่เสือกมีเอ้ย ยิงผมโดนได้ไงครับทุกคนผมตั้งไอวอลแล้วนะเฮ้ยมันเป็นไปได้หรือเกมโอ้โหเกมบั๊กตลอดเลยอะไรวะ ไม่ไหวนะไม่ไหวนะอย่างเงี้ยเกมจะบั๊กตลอดไม่ได้นะครับเอาไปเลย Desert สองเสมอวะ แต่ Desert นี้ผมจะผมจะนำนะทุกคนผมจะแบบสี่ศูนย์ให้ดูนะ คอยดูแล้วกัน <laughs> ก็มาเลยครับเว้ย อะไรของมันอะ มันโปรปะเนี่ยทุกคนอะไรแปลกๆแล้วผมคิดว่าแม่งแปลกๆแล้ว ดูแปลกๆแล้วไม่ใช่ละไม่ใช่ละ มันเปิดโปรแล้วทุกคนอะไรวะมันไม่คมขนาดนี้หรอกฝีมือมันอะ ไม่โดนว่ะ เฮ้ย เฮ้ย แปลกๆแล้วนะเพื่อนฮัลโหล แปลกๆแล้วนะเพื่อนไม่ใช่นะอย่างเงี้ยมันแปลกๆแล้วมันจะคมเกินไปแล้วทุกคน โอ้อะไรวะมันแปลกๆละ สองควงสวยมา อย่ากดสองเม็ดล่ะเราอ่ะ เราจะเล่นเหลี่ยมไหนก็มานี่ครับ เข้าหัวหนึ่งเม็ด เต็มเต็ม เต็มเต็มครับป้าเหนียวป้านี่เฮียเอาเรื่องสับ easy ง่ายเกินนะครับถ้าพี่เอาจริงก็อย่างนี้เลยครับหัวเน้นๆนะครับไม่มีเหลืองไม่มีเฮียอะไรทั้งนั้น เพราะว่ากูเล่นได้หมดหมาป่าเดียวดาย <laughs> ถ้าเป็นเล่นในเอ้ยหมาป่าเดียวดายก็ต้องยิงหัวด้วยสิ โอ้ไม่เข้ามัน โอ้ย reload ไม่งั้นแม่งตายไปแล้วเมื่อกี้แม่ง มัน reload ทำไมวะ เข้าหัว เม็ดสุดท้ายเป็นไงสี่เสมอแล้วทุกคนกูโหดไหมพี่โหดไหมครับเออพอที่จะเป็นขวัญใจของวัยรุ่นได้หรือเปล่า <laughs> ก็แน่นอนอยู่แล้วครับฝีมือของพี่มันตึงขนาดไหนอะครับถ้าพี่จะเอาชนะต้องเป็น ยู เอ็ม พี เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่สไนดิ ถ้าสไนนี่กูแพ้ยับเลยอะ คอยดูเอาละกันแล้วก็ผมจะล่อแม่งว่าผมเล่นดีเสือนะ ยิงเรียกมันก่อนนะทุกคน <laughs> เอาไอ้โง่ เอ้ยปืนมันลั่นครับผมไม่ได้ตั้งใจยิงนะครับทุกคนปืนพี่มันลั่นเองครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาต้องต้องรีบออกนะทุกคนพี่เกียจอะครับยังไงพี่ก็ชนะครับ แม่ใส่ไปล้างจานแน่กูคิดว่านะ โอ้ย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  ยกเลิกสิครับ เติมพลังไปก่อนนะครับ ไม่ได้ไปมันนานจังวะปกติแม่งไม่เกินสิบวิเข้าแล้วเด้อแต่มันไม่มีคนฝีมือเท่าผมไงวันเนี้ย คือผมแม่งโหดจริงอะครับมันไม่มีใครที่จะสู้พี่ได้ไงเกมเลยไม่เลือกมันเลยนานนานไปหน่อยครับ เอาตรงๆนะกูกูยังไม่ได้ล้างหน้าเลยทุกคนพี่ยังไม่ได้ล้างหน้าเลยครับ แปรงฟันกูก็ไม่ได้แปรงเลยเพื่อมาอัดคลิปให้น้องๆเนี่ย สองควงไปก่อนเลยแล้วกันนะครับทุกคน ซื้อก่อนค่อยคิดเหี้ยอะไรของกูเนี่ยกูเออไปละ ตรงนี้เนี่ย เฮ้ย ไม่ขยับวะไม่ได้ยินเสียงตีนเลยวะ จ๊ะเอ๋อะไร เฮ้ยพ่อหนุ่ม จีตา จีป๋าจะป๋าน่ะจ๋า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  ไอ ให้โอกาสแล้วกันนะ ให้โอกาสสามสิบวินะทุกคน ยังเหลือหนึ่งนาทีครึ่งนะครับถ้าหนึ่งนาทีเมื่อไหร่ มึงไม่มากูยิงมึงตายแน่ รอครับทุกคนรอได้ไหมผมรอได้นะ ไม่มาจริงเหรอมึงจะกดมาทำไมครับ ได้เวลาเอาจริงแล้วนะครับทุกคน โอเค มาเต๊ะ ต้องกดออกเกมใช่ไหมเนี่ยอะไรของแม่งวะ
Let's warm up. Let's warm up.
มามามาทุกคนเกมที่สองนะเกมแรกเกมเกมเกมที่แล้วไม่นับนะทุกคนก็คือมันไม่มีใครเอาพี่ลงอะครับ มันไม่มีใครกล้าสู้พี่ได้ครับขอเป็น ยู เอ็ม พี ละกันมา แต่ละเกมผมจะเล่นแบบไม่เหมือนกันนะครับเกมไหนที่ผมยังไม่เคยเล่นก็เล่นนะครับนอกจากปืน ซันไนอ่ะพวกบาเล่แล้วก็พวกปืนอะไรอ่ะปืนตลกตลกอ่ะครับผมไม่อยากจะเล่นนะครับ เสียงตีด้านขวา ไปด้านซ้ายดิ ทำไมมันไม่แย่งเสียงตีที่กูวางหูฟังอะไรวะ เฮ้ยข้างบน เข้าหัวไปโอ้จะตายกูอ่ะจะตาย ฮิวยาก่อนครับใจเย็นครับ ใจเย็นนะครับพ่อหนุ่มใจเย็นนะครับ แม่งเมื่อตะเกียแม่งวัดโคตรโหดเลยต่างคนต่างเจ็บอะครับ เข้าหัวหนึ่งเม็ดมากูไม่ให้โอกาสยามึงน่าจะหมดละ ฮึบ ตายไปดิครับถ้าเป็น ยู เอ็ม พี อะครับมันไม่มีใครพลาดหรอกนะครับเพราะพี่มันโหดเกินไอ้เหี้ยโหดเกินไปแล้วอะครับผมอยากจะให้มีแรงในหมาป่าเดียวดายหรือไม่ก็โหมดยิงหัวมันมันเล่นได้ตลอดอะครับมันไม่ต้องเปิดว่าวันนี้กี่วันวันนี้กี่วันนะครับมันเออมาได้ อาร์ จี เอ็ม เพื่ออะไรวะเปิดเปิดอันเนี้ย วิ่งมาอย่างเงี้ยก็สวนเข้าหัวหนึ่งเม็ดครับจริงจริงๆอะผมจะเอาแม่งตายแล้วแต่แบบ แต่ให้โอกาสไง ไม่โดนเลย อ้าวไอ้เหี้ยเกือบตายโอ้ยไอ้ขวยเอ้ยประมาทเกินไปหน่อยอะครับพี่ยอมรับเลยนะคือพี่ประมาทบ่าทุกคนเมื่อกี้ เอาเป็นว่าเอาจริงนะกันเอาเป็นว่าแบบ เป็นบทเรียนแล้วกันนะแต่บทเรียนของกูแม่งเยอะคลิปหายเลยเยอะตลอดเลยบทเรียนนะครับ โอ้ยมันยังไงก็สั่นเออนี่แหละปืนนี้แหละกูไม่ชอบอะครับเริ่มแล้ว มา พี่จะบอกเอ้ย อ่าไอ้เหี้ยแม่งโปรปะเนี่ยทุกคนแปลกๆนะมันเปิดหัวกูได้ไงวะทั้งๆที่กูกระโดดอยู่กลางอวกาศไปยิงพี่โดนเอ้ยเน็ตกู น่าจะต่อนะมันน่าจะไม่จบเกมนะ โอ้เอ้ยสี่เกมดีนะที่ยังสี่เกมมา โอ้แล้วประเด็นปืนเหี้ยอะไรวะทุกคน วี เอส แล้วก็ปืนเหี้ยอะไรอีก ปืนเนี้ยกูก็เกลียดนะปืนอ่า เหี้ยอะไรปืนระเบิดอ่ะผมเรียกว่าปืนระเบิดนะทุกคนมาดิวัดเปล่ามาดิมาดิ มาดิวัดเปล่าน้อง อ่าจริงๆพี่แค่แบบพี่ไม่อยากจะเล่นนะครับปืนเนี้ยปืนมันกระจอกกันไปอะครับพี่แค่แกล้งโง่ตายจบเกมไปงั้นแหละคือพี่พี่จะกดออกเกมแล้วแต่แบบ แต่แบบมีคนบอกไม่ให้พี่กดออกอะไรเงี้ยครับพี่ก็เลยจำใจเล่นนะครับ เออมึงจะเล่นสี่วิสี่เลยเหรอวะ เร็วๆหน่อยสิเร็วๆหน่อยสิวะเฮ้ยอะไรวะ ใช่ไหมทุกคนมันอะไรมันช้าจังวะทุกคน โคตรช้าจัดเลย อ่ะขอเล่นเป็นอ่ะทอมมี่แล้วกันนะปืนลูดนะครับ แต่ไม่ได้เข้าบ้านลูดนะจ๊ะ จะวัดดีๆหรือจะวัดด้วยน้ำตาน้องชายเอาปะเนี่ยเราอะเอาปะเนี่ยเอาปะเนี่ยเดี๋ยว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 เอาละ แม่อยู่อยู่ที่เดิมนะเราอะเห็นนะเห็นนะอันนี้ วิ่งทำควยอะไรอ่ะวิ่งอย่างนั้นอ่ะวิ่งทำไมครับน้อง อะไรวะ น้องจะไก่เกินไปแล้วนะน้องไม่ไหวนะครับน้อง เออเออเออเดี๋ยวกูเออเดี๋ยวกูเออ อ่ะไปไหนแล้วอ่ะไม่เห็นอะไรเลย อยู่ที่เดิมปะ ไอ้โง่มึงไม่เล่นเหรอวะไอ้สัตว์เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ้าว เพื่ออะไรครับน้องมึงจะเพื่ออะไรมึงจะเล่นดีๆหรือไม่หรือไม่ก็ออกไปดีครับน้องโอ้ย กูกดออกแล้วทุกคนอะไรของแม่งวะเล่นเหี้ยอะไรของแม่งวะ วันนี้เป็นอะไรวะเล่นไม่สนุกเลยทุกคน นอกจากเกมแรก โอ้กูได้เลือกตลอดเลยอะไรวะ จีมันมันจะเป็นใจกูแล้วเด้ออโส ขอเป็นมินิลูซี่นะครับทุกคนฮ่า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 แค่นั้นแหละเออ มา ดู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 ความโหดของเอ้ยเอาวะเอาวะ กดไปไม่โดนสักเม็ดเลยแต่กูเกือบแตก ฮึบ โอ้ยเอ้ยรีเมาส์แป๊บหนึ่งเฮียแม่งเอออะครับทุกคนกูเกือบตายเลย เสียงตีนด้านนี้หรือด้านนี้ โอ้กูยิงไม่โดนอะไรวะเฮ้ยภูมิใจก็ทำไปอะครับกูยิงมึงไม่โดนเลยมึงมึงมีเกาะอะไรแปลกๆมาเนี่ยทุกคนอะไรวะไม่ไหววะไม่ไหววะทุกคน มันอะไรของมันวะภูมิใจก็เอาไปกูยิงแต่กูยิงมึงไม่โดนสักครั้งหนึ่งเลยนะอะไรแปลกๆละแปลกๆละเริ่มแปลกๆละเริ่มกลิ่นไม่ไม่ดีละ เฮ้ยอีกแล้วอะไรวะ รอรอรอให้แม่งตั้งไอ้วอลหมดก่อน เข้ามาหนึ่งเม็ดเป็นไงเอาจริงละ ไม่โดน reload แป๊บ เอ้ยมึงจับมึงมึงขี้หด โอ้ยไม่ได้ เข้าหัวไปดิเฮียสองเม็ดล่วงขาเป็นไง ไอเออเออกูแค่อ่อนให้เกมแรกครับ ขอโทษนะที่ฝีมือของพี่มันโหดเกินไป งั้นแหละเออ <laughs> ก็ภูมิใจอะครับคือพี่มันโหด ก็โหดจริงอะครับไม่อยากจะโม้หรอกนะครับ ไม่โดนด้วย เฮ้ยเลยเลยกูจะเลยไปไหนวะกูจะไปจังหวัดเลยเหรอวะไม่ไปนะไม่ไปนะ เข้าหัวไปดิครับก็โหดอะครับ ขอโทษทีละกันขอโทษอีกครั้งหนึ่งก็พี่มันโหดเกินไปอะครับ โหดแท้เด้อกูไม่ได้ขี่โม่เด้อสมเจ้า <laughs> แต่ฝีมือน้องมีแค่นี้หรอวะเอาจริงๆเลยนะจากใจเลยมาดิโผล่มา ไอวอสวยโอ้ไอวอไม่ติดตัวเลยอะไรวะเอ้ยเอ้ย เข้าหัวอีกแล้วฝีมือมีแค่นี้เหรอวะน้องชายให้มันโหดๆหน่อยก่อนไม่ได้เหรอวะเฮ้ย ไอเออเอ้ยมันเออจริงอะครับน้อง เอ้ยขอเล่นเป็นวุกวุกวุก มาวันสอดวันสอดมาตะกี้อะครับ งัดไปไม่โดนครับ เข้าหัวหนึ่งดอกงานหัวคมคมเข้าหัวไปดิ เอ้า คมเกินคมจัดคมเกินไปโหดมากไหมก็โหดสิครับเออ ไหนล่ะเอ้ยได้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 เอาแล้วที่เดิมนะมุมนี้นะมุมนี้นะดูดูดูทุกคน เดี๋ยวพี่จะเปิดหัวให้นะพี่ไม่ได้เล่นสกปรกนะแต่พี่เล่นเหลี่ยมนะอะไรของกูเนี่ย เฮ้ยมาตอนไหนครับพ่อหนุ่ม งัดหัวไม่โดนเลยงัดไปอีกดอก โอ้ยสายเมาส์แป๊บหนึ่งนะสายเมาส์มึงมาพันอะไรวะตรงไอ้ ขอบคุณนะ กระโดดมา มึงเรียกมึงจะตายเร็วเหรอขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับมาดิครับเขาหัวเป้ง สนะเลยครับคมเกินเฮ้ย แม่งลืมดูอะครับทุกคน โทษทีละกันนะครับ ขอโทษหลายๆเด้อเมื่อตะกี้ที่ลืมดูเด้อฮะ วันมิวทูมิวทำไมเธอทั้งทั้งที่จะโด กูร้องเฮียอะไรของกูเนี่ยจริงๆกูก็ร้องไม่ถูกหรอกนะครับทุกคน ไหนล่ะเอ้ยเจอไก่อีกแล้วเบื่อว่ะ เจอไก่อีกแล้วครับทุกคนเอ้ย ไปโอ้ย โหดมากไหมโหดมากหรอครับน้องกูแค่อ่อนให้มึงยังไม่รู้ตัวอีกเหรอวะ <laughs> หยอกครับกูตายเอง พี่ตายเองครับ เล่นสกอร์โปะครับเมื่อกี้แม่งอะไรของแม่งวะ กูเล่นดีเซิร์ตแม่งเล่นซองควงนะ อ่ะเข้าหัวไปดิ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  งัดไปหนึ่งดอก เข้าหัวเป้งฮะเป็นไงล่ะเข้าหัวไปจะตาย ไม่โดนไม่โดนไม่โดน เสิร์ฟไปอีกดอกเอ้ยไม่โดนจริงว่ะไม่โดนจริงว่ะ หัวเน้นเน้นเข้าหัวเป้งเออคมขึ้นคมจัด มีแค่นี้เหรอครับฝีมือครับมีแค่นี้เหรอครับ เป็นไงล่ะ เอ้ยไม่ใช่ดิไม่ใช่ดิไม่ใช่ดิบอแมนเด้อบอแมนครับบอแมนครับกูไม่ได้ตั้งใจเลือกสไนเด้อกูจะซื้อ เอ็ม พี สี่สิบ เด้อสมเจ้าฮะ มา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  อันนี้จะเล่น โดนเปิดไปแต่ไม่โดนมา เข้าหัวหนึ่งเม็ดโอ้เล่นสกอร์โปะครับมึงเล่นอยู่ที่สูงครับ เล่นอยู่ที่สูงมันก็ได้เปรียบอะครับกูเล่นอยู่ตรงพื้นตรงข้างล่างมึงไม่ลงมาวัดหรอเฮ้ยสกปรกเกิน ภูมิใจก็ทำไปนะเวทนาครับน้องอย่างเงี้ย มาเล่นที่สูงด้วยกัน อ้าว อ่ะเข้าหัวไปสองเม็ดอ่ะจะตายแล้วน่ะ จบจบจบครับจบครับรู้เรื่องครับรู้เรื่องครับเข้าหัวโคตรคมเลยดิฮ่าฮ่าโหดไหมครับทุกคนถ้าโหดก็กดไลค์คลิปนี้ให้ถึงพันล้านไลค์นะครับทุกคน <laughs> เกินไปสองไลค์ก็พอครับ มันเลือกปืนไหนวะทุกคน ซองยาวโอ้ยซองยาวผมไม่คมเลยว่ะผมยอมรับเลย เฮ้ยข้างบนว่ะ ไอวอลสวย งัดไปอีกหนึ่งดอกไม่โดนเฉยเลย เฮ้ย โอ้เลยไปไหนวะ ขอเลงดีๆหน่อยครับรู้เรื่องครับเข้าหัวเป้งเอ้ย จมเก็ตฮะ คมไหมครับฝีมือของพี่อะครับ แค่นั้นแหละให้น้องๆรู้แค่นั้นแหละเออคมหรือเปล่า นั่นน่ะสิ โอ้ยโอ้ยหายมาตอนนี้ โอ้ย โหดครับโหดครับน้อง โหดมากครับน้องโคตรโหดเลยน้องน้องชายโหดเกินไป อ่ะเอาเป็น เอาเป็นปืนอะไรวะทุกคน เอาเป็นปืน เอ็ม โฟร์ แล้วกัน มึงซื้อสองกระบอกเหมือนกูดิมึงซื้อปืนอ่ะมึงซื้อกระบอกเดียวเพื่อมันไม่นุกนะครับ ดู เอ็ม โฟร์ ระยะไกลนะครับทุกคน มาดิวัดเปล่า มาดิ โอ้ยเหี้ยโอ้เล่นตะกระโปงครับอยู่ที่สูงอีกแล้วภูมิใจก็ไปเนาะภูมิใจก็ทำไปเอออย่างนั้นแหละ ไม่ได้โหดหรอกครับแค่พี่แค่อ่อนให้ครับพี่แค่เออเมื่อกี้จริงๆผมตั้งไอวอลแล้วนะ แต่แม่งอะไรไม่รู้อะครับไอวอลไม่ติดอะครับ มาดิมา ที่เดิมปะ ไปสามสี่หรอวะกูจะแพ้ไม่ได้นะมาดิ เข้าหัวไปดึงดอกอะจริงๆพี่พี่แค่แบบไม่อยากให้มันตายเร็วนะครับ พี่แค่แกล้งยิงไปหนึ่งหนึ่งดอกเออเอาง่ายๆ โอ้ไม่โดนเปิดโปรแน่มันเปิดโปรแน่ทุกคน กระโดดยิงโอ้ยไม่โดนอีกแล้วมันหลบกระสุน เข้าหัวไปดิคมกิบ คมกึ้นเอา อะไรวะกล้องแปลกๆแล้วทุกคนกูต้อง เนาะ กูท้อ เอ้ยไม่ไม่ได้ดิ เอา ยู เอ็ม พี หนึ่งหนึ่งกระบอกแล้วกัน หนึ่งกระบอกเสียง <coughs> โอเคได้ได้นะแต่เธอไม่ช่วย อะไรวะ มันเล่นปืนอะไรวะปืนมันปืนมันโกงเกินไปปะเนี่ยทุกคน แปลกๆนะแปลกๆนะแปลกๆนะไอเนี้ยแม่งเล่นโปรปะเนี่ยทุกคน ขออีกเกมละกันขออีกเกมขออีกเกม เอาจริงละเอาจริงละรอบเนี้ย ไม่แบบ ไม่แบบ ไม่แบบเล่นตัวแล้วทุกคนเอาจริงละ เมื่อกี้มันอาจจะเล่นโปรก็ได้ นานจังไอ้เหี้ย ดีเซิร์ตเหรอครับตอนรับพี่เหรอครับน้องชาย เจ เอ็กซ์ เซเว่น มาดีครับเดี๋ยวได้รู้เรื่องแน่น้อง โอ้ไม่โดนหัวว่ะโอ้ย โอ้ไม่โดน ไม่โดนจริงปะเนี่ย อ่ารู้เรื่องครับเข้าหัวเน้นๆนะครับโคตรโหดอะครับฝีมือน้องมีแค่นี้หรอครับไปพัฒนามาใหม่นะครับทุกคนไอ้น้องไม่ใช่ทุกคนดิฮะ แต่พี่ก็ต้องขอโทษนะครับที่ฝีมือของพี่มันโหดเกินไปนะครับทุกคน น่าจะที่เดิมแหละมาโผล่มา ข้างบนหรือข้างล่าง เลย เลยอีกละ อ่าแค่อ่อนให้ครับผมโหดมากครับน้องน้องโคตรโหดเลย ต้องยอมรับครับยิงหัวกูเม็ดเดียวร่วงเฉยเลยฟุกจริงๆอ่ะแม่งฟุกจัดเลย เอ็ม พี สี่สิบ ละกันพี่จะตบน้องสองสามหนึ่งเลยคอยดูนะทุกคน คอยดูนะครับ เอ็ม พี สี่สิบ พี่จะได้สองเกมรวดไม่มีพลาดเป้าไม่มีพลาดด้วย ก็คือน้องเขาตลกไงน้องเขากากไง เขาหัวหนึ่งเมตรอ่ะโดนแล้วน่ะลนเปล่าเราอ่ะ หิวยาเปล่า ลงมาดิครับลงมาดิครับน้องอย่าอย่าเล่นแบบนี้ครับไม่ชอบครับอย่าเล่นแบบนี้ครับ มาดิครับวัดกับพี่อย่างนี้ก็ตายดิครับน้องคิดผิดแล้วเด้อฮะ ฝีมืออ้ายมันโหดอะนะ พี่ก็ไม่ชอบครับฝีมือของพี่มันเทพเชี่ย มาดิพี่จะดุดันเหมือน อ่ะเข้าหัวไปอีกแล้วสิบแปดแต่มันสิบแปดไม่บวกเลยโอ้โดนกูเปิด อ่ะนั่งอย่างเงี้ยเข้าหัวเข้าหัวดีนะเข้าหัวดีนะ โอ้ตายไปดิครับเป็นไงพี่บอกแล้วพี่จะตบสองศูนย์เลยเกมเนี้ยพี่ขอสอง เกมเลย แล้วก็อีกสองเกมสุดท้ายพี่ก็ขอนะครับเพื่อจะได้โซความโหดโอ้ยพี่เก้าสิบยิงซอบเลยครับน้อง พี่ก็ซอบน้องเลยเลือกปืนได้ถูกใจมากนะจ๊ะ รักเหมือนเดิมนะครับ อยู่ไหนครับน้องชายเอ๊ะอ๊ะ โอ้ยเหี้ยแม่งเมาส์แม่งหันไม่หันเกือบตายกูเกือบตาย วิ่งชาร์จอย่างเงี้ยก็ตายเดี๋ยวครับมึงว่ากูอ่อนขนาดนั้นเลยมึงเม่นเหรอวะกูคมขนาดนี้น้อง ไปฝึกมาใหม่นะสกง skill การเล่นการเดินเกมอะครับ ไม่ต้องให้พี่สอนนะพี่บอกอะไรให้นะ เดี๋ยวน้องเจอเหลี่ยมพี่แน่น้องเดี๋ยวน้องจะได้ร้องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูเหลี่ยมพี่นะ ยังไงวะ โผล่มา จะเล็งก็คม จะดมก็เคห้าอะไรของกูเนี่ย โหดเกินไปปันเนี่ยครับไปเรียนมาใหม่นะครับเน็ตอะเน็ตเน็ตน้องเขาอาจจะปิงหรือไม่ก็แม่เรียกให้ไปกินข้าวหรือไม่ก็แม่เรียกให้ไปซื้อของนะครับทุกคนอย่างนั้นตามนั้นแหละไม่อะไรก็หนึ่งแหละเออทุกคน
Let's warm up.
โอเคนะครับทุกคนก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับผมก็สนุกไหมครับผมก็จะหัดทำเด้ออะไรของกูเนี่ย ถ้าสนุกก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe พี่ด้วยนะครับผมแต่แต่ไม่ต้องกดหรอกเออจริงๆแม่งไม่สนุกเหี้ยอะไรไม่ต้องกดครับทุกคนเออช่างแม่งเถอะ <laughs> อ่ะ โอเคนะครับแล้วก็สำหรับวันนี้ มีเพียงแค่นี้นะครับจบเพียงแค่นี้นะครับผมเดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้านะครับ ว่าจะโหดกว่าไหมหรือคลิปนี้แค่ฟลุกนะครับก็อย่าลืมกด ไลค์กูด้วยเอออย่างนั้นก็กดดิครับแล้วเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย